กระทรวงการคลังแถลงเปิดตัวสลากเกษียณนะครับเพื่อให้ประชาชนซื้อใบละ50 บาทและมีลุ้นรางวัลทุกสัปดาห์นะครับรางวัลที่1 1 ล้านบาทจำนวน5รางวัลและรางวัลที่2 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัลออกรางวัลแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับเมื่อซื้อแล้วเงินก็ไม่หายไปไหนไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลเงินก็จะเก็บสะสมเป็นเงินของท่านนะครับและเมื่ออายุ 60 ก็สามารถเบิกถอนเงินที่ซื้อไว้ทั้งหมดออกมาใช้จ่ายได้ตามสิทธิ์ของแต่ละท่านนะครับซึ่งระหว่างนี้กระทรวงการคลังกำลังอยู่ในช่วงขัดเกลารายละเอียดก็คาดว่าจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีก็จะเริ่มออกมาให้ได้ซื้อกันสำหรับสลากเกษียณนะครับโดยกลุ่มเป้าหมายหลักที่สามารถซื้อได้นะครับ 1 สมาชิกกอช 2 ผู้ประกันตนมาตรา 40 และ 3 แรงงานนอกระบบนะครับและอาจจะมีการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายที่มีสิทธิ์ซื้อสลากนี้ได้นะครับเดี๋ยวยังไงทางกระทรวงการคลังจะแถลงแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสลากเกษียณนะครับซื้อใบละ50 บาทซื้อได้เดือนละไม่เกิน 3,000 บาทมีลุ้นรางวัลเงินล้านทุกสัปดาห์และเงินต้นที่ซื้อไว้ก็ไม่หายไปไหน